สอนวาดหัวเชิดสิงโตง่ายๆสไตล์ปันปิ๋วป๊าดเริ่มจากวาดครึ่งวงกลมแบบนี้มาก่อนเลยนะคะ แล้วก็ตีเส้นแกนกลางแบบนี้ แล้วปันก็จะใช้ปากกาดำในการวาดจมูกมาแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ลูกบอลข้างจมูก แล้วก็ดวงตา ขนตาก็วาดให้มันฟูๆแบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็วาดในตาด้านใน เสร็จแล้วตรงช่วงปากเนี่ยปันก็จะเติมเป็นขนฟูๆแบบนี้เหมือนเดิมเลยนะคะ ตรงที่ปันวาดอยู่ก็จะเป็นส่วนของปากบนนะคะ เสร็จแล้วก็เติมเขาหรือหมวกก็ไม่รู้ปันไม่แน่ใจอะ ตกแต่งด้านในตามใจชอบได้เลยนะคะ แล้วก็เติมอัญมณีตรงกลาง ส่วนของหูเนี่ยก็จะคล้ายๆหูหมีเลยนะทำเป็นขนปุกปุยแบบนี้ได้เลยเหมือนกัน ในส่วนของปากล่างก็ให้เติมเส้นโค้งมาแบบนี้เลยนะ แล้วก็เติมขนปุกปุยใต้ปาก ด้านในปากก็เติมฟันง่ายๆไปแบบนี้ได้เลย ตกแต่งหัวตามใจชอบได้เลยนะคะ เท่านี้เนี่ยก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ง่ายมาก เดี๋ยวปันจะมาวาดด้วยปากกาสีให้ดูนะ ในส่วนนี้เนี่ยปันก็จะใช้ปากกาสีในการวาดเลยนะคะ จะไม่ได้ระบายนะ หัวเชิดสิงโตของเราเนี่ยก็จะได้ดูน่ารักขึ้นด้วย ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดหัวใจกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ปันด้วยนะคะ บ๊ายบาย